ก็กราบสวัสดีนะครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่องเน็ตฟรีทีวีนะครับ วันนี้ผมก็จะมีรหัสเน็ตฟรีมาแจกทุกคนนะครับผมประมาณสิบตัวนะครับผม เพื่อการไม่เสียเวลาก็ไปดูกันเลย ตัวที่หนึ่งนะครับผม ดอกจัน ดอกจันนะครับผม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน ห้าห้า สี่เหลี่ยม ย้ำนะครับผม ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันห้าห้า สี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้ประมาณห้ากิกใช้งานได้ห้าวันนะครับผม ไปตัวที่สองกันเลยครับผม ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามห้า แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้ก็ประมาณสองกิกใช้งานได้สามวันนะครับผม อันดับที่สามนะครับผม ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้า แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้ก็เป็นเน็ตสองกิกประมาณสามวันนะครับผม เราไปตัวที่สี่นะครับทุกคน ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน ห้า แล้วก็สี่เหลี่ยมครับผม อันนี้ประมาณหนึ่งกิกใช้งานได้สามวันนะครับผม เราไปดูตัวที่ห้าครับผม ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้า แล้วก็สี่เหลี่ยมครับผม อันนี้ประมาณในสองกิกใช้งานได้หนึ่งเดือนนะครับผม ตัวที่หกนะครับผม ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน ห้าสอง แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้ประมาณเน็ตสองกิกใช้งานได้หนึ่งเดือนนะครับผม ต่อไปนะครับผม ตัวที่เจ็ด อันนี้เป็นปัวตัวนะครับผม ตัวตัวอะไรแล้ว อันนี้ก็เป็นตัวนะครับผม อันนี้เป็นโปรกันเน็ตรั่วนะครับผม ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน แปดแปด สี่เหลี่ยม อันนี้ใช้งานได้หนึ่งปีนะครับผม ต่อไปตัวที่แปดนะครับผม ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สามแปดศูนย์หก แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้ประมาณหนึ่งกิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผม ไปตัวที่เก้านะครับผม ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สอง ดอกจัน หนึ่ง ดอกจัน หนึ่ง แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับผม อันนี้ใช้งาน อันนี้สองกิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผม ตัวสุดท้ายนะครับผม โปรกันรั่วเฟซแล้วก็ไลน์นะครับผม ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สาม แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับผม ใครที่อยากสนใจรหัสเน็ตฟรีก็ลองไปลองไปใช้ดูนะครับผม สิบตัว ถ้าไม่ได้แล้วยังไงได้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผม และก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผม และวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย